ข้าพเจ้าและคุณแม่ได้รับพระคุณความรักของพระเยซูคริสต์เป็นเวลา ยี่สิบเจ็ด ปีแล้ว และข้าพเจ้าเติบโตอยู่ในครอบครัวของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ซึ่งอยู่กับคุณตาคุณยายแล้วก็พี่สาว ตอนนั้นก็มีความกดดันในครอบครัวในเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจด้วยเช่นกัน แล้วก็ความรับผิดชอบต่อครอบครัวเราจะค่อนข้างสูง ซึ่งตอนนั้นข้าพเจ้าในพื้นฐานก็เป็นเด็กที่อยู่ในระเบียบวินัยของครอบครัว แล้วก็เชื่อฟังคุณแม่มาโดยตลอดจนกระทั่งจะเข้าเรียนชั้นมหาวิทยาลัยปีที่หนึ่ง ข้าพเจ้าตัดสินใจที่จะเรียนอยู่ที่ขอนแก่นเพื่อที่จะอยู่ดูแลคุณแม่ที่นี่ ในปีเดียวกันนั้นเอง ข้าพเจ้าได้ยินข่าวประเสริฐที่พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ข้าพเจ้าจึงตัดสินใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิต แล้วก็ได้เข้ามาเรียนรู้พระวจนะของพระองค์ จนมีความมั่นใจแล้วก็เข้าใจมีความเชื่อมากขึ้น จึงได้ไปบอกกับครอบครัว แต่ปรากฏว่าครอบครัวของข้าพเจ้านั้นคือต่อต้านหนักมาก โดยเฉพาะคุณแม่แล้วก็พี่สาว การต่อต้านครั้งนี้สร้างความกดดันขึ้นในครอบครัว ทำให้ข้าพเจ้าอธิษฐานขอกับพระองค์ ขอพระเจ้าทรงเมตตาครอบครัวของข้าพเจ้าด้วย ให้ครอบครัวของข้าพเจ้าเข้าใจ แล้วก็ได้รับแผ่นดินสวรรค์ได้รับความรอดที่มาจากพระเยซูคริสต์ คุณแม่ของข้าพเจ้ายังมีความกังวลและห่วงข้าพเจ้ามากๆ ข้าพเจ้าจึงบอกว่า ถ้าเป็นห่วงข้าพเจ้ามากขนาดนี้ อยากให้คุณแม่ตามไปดูแลข้าพเจ้าที่คริสตจักรได้ไหม ซึ่งคุณแม่ก็ตอบรับว่าจะไป
เราก็ได้นมัสการได้ร้องเพลง แล้วก็เป็น พอนมัสการจบก็มีการให้ ให้ อธิษฐานขอการรักษาโรค ซึ่งตอนนั้นก็เป็น เป็นโรคประหลาด เรียกว่าโรคประหลาดแล้วกันนะคะ คือปวดปัสสาวะเนี่ยทุกสิบนาที แล้วก็การปวดเนี่ยบางทีไปเข้าห้องน้ำก็ไม่มีปัสสาวะ แต่ก็ปวด แล้วก็เป็น เป็น เป็นปีแล้วด้วย คือเราเป็นเภสัชเองเนี่ย เราก็รู้ว่ามียาอะไรบ้างที่จะรักษา ดูการรักษาดูจากใบสั่งแพทย์อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ไปซื้อยามากินเอง มันก็ไม่หาย จนถึงวันนั้นที่ไปโบสถ์ แล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้า อธิษฐานว่าถ้าพระเจ้ามีจริง ขอให้อาการปวด ซึ่งตอนนั้นก็กำลังปวดด้วยเนี่ย ให้หายอย่างอัศจรรย์ หายเดี๋ยวนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วปรากฏว่าพออธิษฐานเสร็จ อาการปวดก็มันเราก็ลืมไปเลยว่าเราปวดปัสสาวะอยู่ ตั้งแต่นั้นมาเหมือนเหมือนกับอะไร หายวับไปเลย อย่างอัศจรรย์ ตั้งแต่นั้นก็เชื่อพระเจ้ามาตลอด แล้วจากนั้นมาเนี่ย เราอธิษฐานเรื่องอะไร ต่างๆก็ตาม พระเจ้าก็จะตอบคำอธิษฐาน คือเมื่อก่อนเราก็จะเป็นห่วงนะคะเวลาเขาไปไหนมาไหนเนี่ยเป็นห่วงว่าเขาจะกลับบ้านปลอดภัยไหมมีอันตรายหรือเปล่าแต่พอมาอยู่กับพระเจ้าแล้วเนี่ยเราก็ฝากพระเจ้าไว้ให้ดูแลทุกอย่างทั้งสุขภาพทั้งการทำงานแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างฝากไว้กับพระเจ้าเดี๋ยวนี้ก็สบายค่ะอะไรก็ฝากไว้กับพระเจ้าทั้งหมด แม้แต่ตัวของเราเองด้วยค่ะก็ฝากไว้กับพระเจ้า
ในเวลา ยี่สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา พระเจ้าทรงให้ครอบครัวของเรามีพระองค์เป็นศูนย์กลาง และพระเจ้าทรงช่วยกู้เหตุการณ์ต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเศรษฐกิจ จากเดิมที่บ้านเราเคยเจอมา และพระองค์ทรงเป็นศูนย์กลางทำให้ข้าพเจ้าและคุณแม่ใช้พระวจนะของพระเจ้าในครอบครัวของเราทำให้การที่เราอยู่ร่วมกันนั้นเต็มไปด้วยความรัก มีความเชื่อ มีความหวังใจ เชื่อว่าไม่ว่าจะเหตุการณ์อะไรที่ผ่านเข้ามาเราจะผ่านไปได้โดยพระคุณของพระองค์ ในวันนี้คุณแม่อายุย่าง แปดสิบ แล้ว คุณแม่ก็ได้ประกาศเรื่องราวข่าวประเสริฐให้กับเพื่อนบ้าน รวมทั้งดูแลแคร์พิมานในหนุนใจแบ่งปันกับผู้สูงอายุด้วยกันรวมทั้งลูกๆหลานๆให้มีความรักและก็ความเข้าใจในพระเจ้ามากขึ้น ในวันนี้ข้าพเจ้าอยากจะหนุนใจทุกคนจริงๆว่าถ้าเรารักใครไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือคนที่เรารัก ให้เราเล่าเรื่องราวของพระเจ้าพระเยซูคริสต์ให้กับเขาฟัง เพื่อเขาจะได้มีสันติสุขแท้ และเขาจะได้รับความรอดแผ่นดินสวรรค์จะเป็นมรดกของเขา วันนี้อยากจะบอกรักคุณแม่ว่ารักคุณแม่ด้วยความรักของพระเยซูคริสต์นะคะ